นางเอกสายบุญก็ต้องยกให้กับคนนี้เลยค่ะ เบลล่าราณี เพราะเรามักจะได้เห็นโมเมนต์ที่เบลล่าไปทำบุญกับครอบครัวอยู่บ่อยๆค่ะ Lucky in game แล้วก็ยัง Lucky in love อีกด้วยค่ะ
พอเรื่องราวความรักของเบลล่าก็ออกมาแฮปปี้สุดๆ เปิดตัวว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับคุณวิลชวิณ เจียรวนนท์ โดยก่อนหน้านี้คุณวิวก็เพิ่งทำเอาชาวด้อมฟินกันไปค่ะ ด้วยการลงรูปภาพเปิดตัว เป็นภาพคู่กับแม่นายเบลล่ากลางไอจีและล่าสุดค่ะเบลล่าได้เดินทางไปทำบุญที่จังหวัดลำพูน ร่วมกันซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์สนับสนุนโรงพยาบาลลำพูนค่ะซึ่งหลวงพ่อเขาก็ได้ให้พร โดยบอกว่าต่อไปเบลล่าก็จะเปลี่ยนนามสกุลเป็นเจียรวนนท์แล้วค่ะ งานนี้ก็พบคนเขินสิคะ เจอหลวงพ่อให้พรแบบนี้ดีต่อใจ ทางช่อง ดี เอ็น ทู Party ก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ท่านทั้งหลายมาถวายผ้าป่าวันนี้จะได้เจอดารา นะ ดารา ดาราเศรษฐีด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะ ต่อไปจะนามสกุลเจียรวนนท์นะ <laughs> ปรบมือให้หน่อย เป็นลูกหลานพระแม่เจ้าจามเทวี นะพวกเราเห็นแล้ว ถ้าดูชุดไทยต้องเบลล่าราณีแต่งตัวสวยที่สุด แม่ตมาก็เป็นแฟนคลับเขานะ รู้จักเขามาตั้งนานแล้ว
จริงไม่จำเป็นต้องใช้เงินเพียงอย่างเดียวนะคะเราใช้แรงกายเราใช้แรงใจได้รวมถึงมีจิตที่จะร่วมอนุโมทนาบุญก็คือหมายถึงว่าคนที่มีกำลังทรัพย์ในการจะทำบุญขอแค่ร่วมส่งใจมาอนุโมทนาแค่นี้ก็ได้บุญแล้วนะคะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะสาธุกับทุกท่านขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่จนคิดสิ่งใดสมหวังสมปรารถนาทุกประการนะคะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ดี เอ็น ทู Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ